ดีจ้า พี่น้องพากันกลับมาจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันมาแวะเห็นโขงก็เลยมันงามพี่น้อง พอดีมีอันเพิ่นเอิ้นหยังก่อนอันนี้ค่ะ
หลวงพี่
หลวงพี่เพิ่นเอาเงินมาให้100ให้ไปซื้อฟาร์มเฮาส์กับนมข้นนะคะ นมมะลินะคะ ก็เลยสิไปซื้อให้เพิ่น เอาลงมาให้เพิ่นพี่น้อง โอ้ย
เพิ่นมาบ้านบ่ เพิ่นบ่มีรถ
แม่นค่ะ ไปซื้อของให้เพิ่นก่อน
พี่น้อง
เอาพี่น้องออกมาถนนน่ะเลยร้านพี่น้องค่ะ สิพากันเมือแล้วเพิ่นก็เลยให้ซื้อมาให้แหน่ บ่มีรถเราอ่ะ ก็เลยเอา
ประมาณเป็นโลคือกันได้ 2 โล
เงินเพิ่น เพิ่นก็ไว้ใจเฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ย้านเฮาหนี
เออ
เงิน100นี่ร้านค้าอยู่นี่ เพิ่นบ่ย้านเฮาหนีแหม เออ นี่เด้ มีอยู่แล้วละร้านแบบนี้ มันเป็นอันร้านใหญ่เติบอยู่ โอเค เดี๋ยวมนลงไปซื้อก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง เอาพี่น้องมาแล้ว มาซื้อให้เพิ่นแล้ว มันบ่มีแม่ฟาร์มเฮาส์นะ ขนมปังนะ อันนมก็ได้นมมะลิได้พี่น้อง ก็เลยได้ยูโรให้เพิ่น มันบ่มีร้าน มันก็ไกลพี่น้องเนาะ อันเงินเพิ่นนั่น มันก็สิคืนเพิ่นไปเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิตังซื้อให้เพิ่นเลยพี่น้องค่ะ
เกิดมีก็ต้องเข้าเมืองมุก
แม่น มันไกล อันนี้นี่ก็ออกไปหลายโล ออกไปหลายโลเติบค่ะ มีวัดอยู่ เออ เป็นวัดเลยเนาะอยู่นี่เนาะ วัดริมโขง เออ ขี่ไปจอดเพิ่นเลย มันก็สิซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ เพราะมันบ่มีตามเพิ่นอยากได้
มาอันเขาเอิ้นแนวปิกนิกแล้วพี่น้อง เออ เนาะนี่ล่ะ
มีพระด้วย
ว่าหม่องปิกนิกแล้วเฮาบัด
ลงไปไหว้พระก่อน พอดีเลย เพิ่นมองมันงึด แต่ว่าเพิ่นคือไว้ใจเฮานี่นะ เพิ่นบ่จักเฮานี่นะ
แม่น
งึดตัวนี้พี่น้อง งึดตัวนี้
แม่นอยู่
เออ
เป็นเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
เอาอันให้นางคิงเอาให้เด้อ
เออ
เอาอันพ่อปลดกระจกลง
แม่นปลดแล้ว แม่เฮาสับ
เอาเงินไป อันมันบ่มีเด้อค่ะ อันฟาร์มเฮาส์นะ หนูก็เลยได้แบบนี้ บ่เป็นหยัง หนูซื้อให้
อ๋อ สาธุ เอา
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หนูซื้อให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มันบ่มี มันไปสองร้านก็บ่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไป โอ้ เพิ่นอันอยู่นี่
มันอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่นพี่น้อง นี่พี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่ เอาบ่ได้ให้เพิ่นเนาะ
แต่ว่าข้อยก็เงิน อ่ะ พี่น้อง บ่าวเพชรก็คิดอีกมุมหนึ่งว่าเพิ่นคือไว้ใจเฮาเนาะ
แม่น
หรือเพิ่นมองหน้าเฮาว่าเฮาเป็นคนดีพี่น้อง
สงสัยอาจจะเป็นไปได้นิดนึงอะนะ
โอเคพี่น้อง ม่วนๆ
แต่ว่าเพิ่นหาอันหาให้คนไปซื้อของให้นะ แม่น คิดถูกแล้วพี่น้องค่ะ ปากร้ายแต่ใจดีนะจ๊ะ น้ำใจนี่ล้นเหลือเด้อ กินไม่หมดน้ำใจมันนี่ แต่ความรวยความมีเงินนี่บ่มีเลยพี่น้อง
ครับ
พอแต่ได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ย
แต่เฮาซื้อให้เพิ่นเด้อพี่น้องเมื่อกี้
แม่นค่ะ
ไป
ส่งเงินเพิ่นคืน แม่นค่ะ พี่น้อง แม่มอนเพิ่นมาอัน มาส่องเบิ่งหน่อไม้เพิ่นว่า หน่อไม้ไล่แม่ หา อุ้ย หักมันเห็นยังบ่หักดอก น้อยเดียวหนึ่งไปเอาอยู่ป่าพุ้น ใช่แม่ อีแม่ก็ได้ <laughs> บอกหักก็ได้แฮงหัก หาไปเฮ็ดเปียง
แกงกิน
แกงอะไรเดี๋ยวสิไปหาอยู่ก็ได้ มันออกข้างนอกฮั้ว มันจะยาวบ่ล่ะ
หาพี่น้อง
มดแดงไฟแน่แม่ ระวังมดแดงไฟแม่ โอ้ย แขนจะล้มอยู่บ่ล่ะ เบิ่งนะพี่น้อง แม่ใหญ่หมอนนี่ ห่าวบ่เป็นห่าว มดแดงไฟแม่เอ้ย โอ้ย บ่ หน่อต่ำมันก็มี
เออ มันก็ยาวถิ่มซื่อ
อ๋อ มดแดงไฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มดแดงไฟไปแล้วก็แห้งหุ่ม
โอ้ย เฮ็ดเหยื่อเทิงนอตัวน่ะ
อุ้ย จะเอามันเฮ็ดหยัง บ่เอามันดอก บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเบิ่งแน่นี่ เบิ่ง ทางนั้นเขาจักเฮ็ดปีสัง พอแล้วแม่ พอแล้ว หมด หมด เจ้าสิไปหม่นเฮ็ดหยังเด้อนี่ เซาเถาะ มดแดงไฟ ข้อยบ่หาจักเทื่อได้อ พาพี่น้องมาเบิ่งผักคาข้อยอีกก่อนนะ เบิ่งพี่น้อง ผักคาข้อยกำลังแตก ข้อยตัดมัน เบิ่งได้แม่ มันกำลังแตก ข้อยตัดมัน
ตัดมันแตกใหม่ ปลูกใหม่
มาเบิ่งพี่ บักหลายต้นหนึ่งได้เฮาปลูกค่ะ เห็นบ่ ผักคาเฮาแม่
ตัดมันจังบ่ให้มันต้นสูง
แม่น
ตัดมันต่ำๆ
มันจังบ่แทงไป แทงไปทั่วทิศทั่วแดน
มันจังบ่เดไปสวนเพิ่น
แม่น
ตัดออก
ตัดมันขึ้นมาแล้วก็ตัดตลอด
ป่ง กำลังป่ง
แล้วเอา ข่อยหากระแต่งมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหั่น ข่อยปลูกก็ได้กินย้อนอยู่ได้แม่เอ้ย หลายอยู่ได้พี่น้อง เครื่องปลูกในสวนนี่ก็ได้ มันหัก
เออ ตัดไปนี่แล้วกำลังป่ง
กำลังป่งเลย เบิ่งพี่น้อง แม่ใหญ่หมอน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอม เพิ่นสิไปเกาะเอาให้ได้ <laughs> อีแม่นี่เนาะ มาโลดค่ะ
ครับ ตอนนี้
มนต์แม่มานา
เสียงแม่นิ่มโทรมาเล่นนำใช่ไหม อ๋อ แม่นิ่มโทรมาพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
เพิ่นโทรมาอยากมาเล่นนำบ่
มื้อแลงเขาสิมากินข้าวนำ เพิ่นบอกค่ะ
อ๋อ มื้อแลงมากินข้าวนำ
มากินข้าวแล้วอีแม่มอน
อ๋อ
หาหยังล่ะมากิน ซื้อไก่สองสามตัวมาต้ม
เออ
ลาบ เออ ลาบไก่เนาะ
เออ
เฮ็ดลาบไก่กินเฮา
เดี๋ยวมื้อแลงสิหาแนวมาสู่แม่นิ่มกินแซ่บ
ๆ เดี๋ยวลาบไก่กิน
แม่น แล้วถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นครอบครัวหรรษาเฮาพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่หม่นเอาหน่อไม้หน่อสุดท้ายแล้วว่าเจ้าว่าลาวขยัน ลาวได้บ่ล่ะ เอาไม้
ได้แล้ว เอา
ได้
อันนั้นไปเกาะ เอาไม้ไปเกาะเอา
อ๋อ มื้อนี้มีภารกิจสิพาพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปไสแม่
โอ้ย ไม่ไปค่ะ เข้าป่าพุ่นแหละ อ๋อ เมื่อยแล้ว ปูว่าไปเบิดมื้อแล้ว เออ
เข้าป่าเลยพี่น้อง พี่น้อง บ่าวเพชรก็สิตอบคำถามพี่น้อง ถามเข้ามา บ่าวเพชรเจ้าคือมีแต่แว่นตางามๆ มาใส่แท้ ว่าซั่น แต่ว่าแว่นตาน่ะงามอยู่ แต่คนใส่คนผู้ฮ้าย ว่าซั่น <laughs> พี่น้อง แต่บ่าวเพชรก็อยากบอกว่าแว่นตานี่มันเป็นแว่นตาที่
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้เด้อ เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งคลิปที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ก็ได้ เพิ่นก็เลยว่า ถ้ามามีแว่นตาใส่แท้ ความหมายเพิ่นก็คือว่า แว่นตามันก็งามอยู่ดอก แต่คนผู้ฮ้าย อันใส่บ่คืออะนะพี่น้อง เออ
ก็อยากหล่อส่ำณเดชน์อยู่เด้ มันทำบ่ได้
<laughs> แต่ว่ามันเป็นน้ำใจที่มันเป็นแว่นตากันแดด บ่าวเพชรอยากบอกมันเป็นแว่นตากันแดด เวลาบ่าวเพชรขี่รถเนาะแม่เนาะ ขี่รถหรือเวลาออกแดดเนี่ย เฮาต้องใส่พี่น้อง เพราะว่าสายตาคนเฮาบ่คือกัน บ่าวเพชรเนี่ย ถ้าเวลาบ่าวเพชรขี่รถ บ่าวเพชรจะอธิบายให้ฟัง บางคนก็สิคิดว่าบ่าวเพชรน่ะใส่หล่อใส่หยัง บ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นแว่นตากันแดด ที่บ่าวเพชร ที่แรกบ่าวเพชรก็ซื้อมาใส่หั่นล่ะ ถามทางร้านว่าเป็นแว่นตากันแดดบ่แบบนี้ บ่าวเพชรเลยซื้อมาใส่ แล้วเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นบ่าวเพชรใส่ เพิ่นเลยสั่งซื้อเป็นแว่นตากันแดดของแท้มาให้เลย ถ้าเวลาขี่รถหรือว่า เวลาบ่าวเพชรออกแดดนี่ต้องใส่พี่น้อง สายตาบ่าวเพชรนี่ เวลาออกแดดนี่หรือว่ามีแสงไฟรถมา หรือเป็นเหลี่ยมตาไฟรถนี่ บ่าวเพชรสิเหลียวบ่เห็นเลยเด้พี่น้อง สิมัวเลยวันต่อ แล้วเลยปรึกษากับน้องมนต์ว่า เอาน้องมนต์สายตาอ้าย หรือว่ามันเป็นที่อายุก็บ่รู้คือกันเนาะแม่เนาะ อายุหลายขึ้นก็เฮ็ดให้เฮานี่มืดฟ้าตามัวคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง อายุหลาย บ่าวเพชรสิขี่ เวลาบ่าวเพชรชอบเดินทางเนาะ นะ เฮาทำคลิปเนาะ เวลาเดินทางไปถืกแสงรถเขาเจ้าทางหน้านี่ ถืกไฟเหลี่ยมมาบมานี่ บ่าวเพชรสิมืดเลย หนทางสิบ่ค่อยเห็น สายตาสิเป็นเหลืองๆ ไปเลยพี่น้อง ก็เลยใส่แว่นตากันแดด มันก็ซ่อยได้พี่น้อง แว่นตากันแดดนี่ซ่อยให้บ่าวเพชรนี่เหลียวเห็นแบบบ่เหลี่ยมตาแหม
แม่หยอด
ที่แรกลองซื้อมาใส่เบิ่งก็โอเค มันซ่อยเฮาได้ วันนี้
ซื้อก็เจ็บ
เออ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะส่งมาให้ บ่าวเพชรก็เลยใส่ เป็นน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดีนำอีกพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเฮาล่ะพี่น้อง นี่เด้อ บ่าวเพชรตอบเพิ่นเอาเด้อพี่น้อง น้อง วันนี้แม่กับลูกกันกินข้าวอิ่มแล้วเฮ็ดหยังครับวันนี้ครับ
สาธุ กินหยังนี่ มันนั่งนี่กินหยังนี่ลูก ยี่ห้อหยังนี่ฮะ
อ่านให้แม่ดูล่ะ
คือแม่บ่รู้จัก
ลิลลี่เนี่ยละอ่านไทยได้หลายเด้
เป็นบ่ลูก
โปรตีนบ่
โปรตีน
ทาโร่
อ้าวก็ลูกจะเข้าใจ สบายดีพี่น้อง
ครับ
ที่ค่ะทุกคนเนาะ
เมื่อกี้นี่กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
ไปเบิ่ง
โปรตีน
เออ อีแม่นี่ก็อ่านได้หมดเด้พี่น้อง
ช่างอันมันบอกว่าไอ้ยังอะ DA พี่ช่างมันบ่แม่นไป
อีแม่ละอ่านไทยได้หมดเด้อ
โปรตีน
เออ
นี่โปรตีน นี่ นี่มันบอกนี่ อิหยังนี่
<laughs>
เออ นี่
ลดไขมัน
เออ
ไม่มีไขมัน มันบอกแค่นั้น
<laughs> แซ่บครับ แซ่บ แซ่บบ่แม่ ซิมเบิ่งยัง
คอลลาเจน มันมีผสม
เออ มันมีรสโปรตีนมันนะ
เออ
มันมีผสมอันคอลลาเจน คอลลาเจนอีหยังของมันเนี่ย
โอ้ย อันนั้นลิลลี่หว่านอาหารให้เพิ่นบ่น่ะ เพิ่นกินงับๆ อยู่หั่นน่ะ อีกตัวหนึ่งมันฟักเนาะพี่น้อง เลยยังสาม
โอ้
แซ่บเนาะแม่
แซ่บ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ นี่แม่กินข้าวแล้วเนาะ
กินแล้ว
ครับ ในช่องแม่หมอนคนใจสู้แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บาย